ครับผม คลิปนี้ผมจะพามาดูว่า วงแหวน LED มันมีชิปอะไรบ้างนะครับ แล้วมันกล่องมันกินกระแสเท่าไหร่นะครับผม ที่เห็นในท้องตลาดตอนนี้จะมีอยู่3ชิปนะครับที่ขายกัน ผมจะเอาตัวแรกก็คือมันจะเป็นชิป Cree LED นะครับ ชิป Cree จะเป็นมีโดมนูนๆอย่างนี้นะ ลองไปดูที่รถท่านนะครับ หรือว่าก่อนจะติดตั้งขอดูชิปว่าเขาใช้ชิปแบบไหนกันนะครับ ชิป Cree LED สเปคของชิปก็คือ 3 วัตต์นะครับ จะรองรับกระแสสูงสุดถึง 1,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ที่แนะนำใช้งานก็คือ 700 มิลลิแอมป์นะครับผม แต่ไม่ว่าจะเป็นชิปกี่วัตต์ก็ตาม กล่องที่มันจ่ายกระแสมานะครับ อย่างนี้นะฮะ มันจะจ่ายออกแค่ 350 มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับ ถ้าสมมติกล่องพังหรืออะไรพังก็ ไปเอากล่อง ของไปเอา driver LED ตัว 1 วัตต์มาใช้นะครับ เพราะว่า มันต่อให้ชิปเป็น 3 วัตต์ ยังไงหรือสูงจากนั้นคนที่ทำมา โรงงานที่เขาผลิตมาเขาจะให้กระแสแค่ 350 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ Cree LED นะครับ ตัวนี้ จะมีลักษณะอย่างนี้นะ ครับผม อันนี้ Cree LED นะครับเอาไว้ อีกตัวนะครับจะเป็น SMD นะครับ ตัวนี้ SMD 3030 นะครับ ตัวนี้ ถ้าหลอดเสียชิปเสียก็ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ เอาไดร้อนเป่า อันนี้ SMD 3030 นะครับ ครับผม SMD 3030 ตัวนี้ก็สเปคชิปอยู่ที่ 1 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 6 โวลต์ 1 วัตต์นะครับ ถ้าเกิดมันเสียแล้วก็เอาตัว เพราะว่าฐาน PCB มันเป็นอย่างนี้นะ มันรองรับสำหรับชิปลักษณะแบบนี้ แล้วก็ไปซื้อเอาตัว 3 โวลต์ก็ได้ครับ แต่เป็นขนาดไซส์ LED SMD 3030 นะครับ ตัวนี้ กระแสก็อยู่ที่ 350 มิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น HWQP นะครับ ตัวนี้ เป็นชิปที่อยู่ในไฟหน้าของรถยนต์หลายๆรุ่นที่ออกมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สว่าง 5 วัตต์นะครับ จำเป็นต้องมี heat จำเป็นต้องดัดแปลง heat sink เพิ่มนะครับ ตัวนี้สว่างมาก โอเคครับผม มี SMD 3030 มี Cree LED นะครับ ถ้าเป็น Cree LED สีเหลืองอย่างนี้ มันจะ ชิปมันจะเป็นสีขาวออกม่วงนะครับ มันจะเป็น 6,500K ถึง 7,000K นะครับผม เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดู สักครู่ครับผม สังเกตคนลองไปดูที่รถท่านนะครับ ถ้าเกิดติดแล้วหรือยังไม่ได้ติด ถ้าใช้ชิปอย่างนี้เนี่ยมันจะออกไปทางม่วงๆหน่อยนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้เลนสปอตไลท์นะครับผม คราวนี้มาดู SMD 3030 บ้างนะครับ จะขาวถูกต้องตามกฎหมายเลยตัวนี้ ตำรวจคงไม่ยุ่งครับ เพราะว่ามันขาวอมเหลืองนะครับตัวนี้ ครับ นี่แหละขาวแบบรถออกมาจากโรงงาน ขาวอมเหลือง ขาวกระดาษขาวจั๊วะเลยฮะ ขาวสวยมากตัวนี้ ขาวกระดาษเลย เห็นไหมครับ ตัวเลนสปอตไลท์มันก็สว่างแต่ตรงนี้นี่ เห็นไหมครับ ถ้าใครดูมาก่อนหน้านี้ก็จะรู้ ต่อไปจะเป็นตัว 5 วัตต์นะครับ แต่ถ้าเราไปใช้กล่องมันก็อยู่ที่กล่องแล้วครับว่าจะอัดกระแสไปเท่าไหร่ แต่เขาทำมา 350 มิลลิแอมป์ ตัวนี้นี่ขาวสวยมากเลยตัวนี้ 5,500K ดูไปขำๆแล้วไม่ต้องมาซีเรียสกับผมนะครับ เอาไว้ดูเผื่ออยากสนใจครับ ก็ไป ติดได้ครับ ไปเลือกเอา แต่ผมแนะนำเลนกระจายแสงนะครับ สวยดี เหมือนรถออกมาจากโรงงานเลย ตัวนี้มันแคบไป เลนมันแคบไปไหมครับ ไม่สวยเลย แต่เลนสปอตไลท์จริงๆ ส่องไกลจริงๆ สว่าง จะสว่างกว่าเลนตัวนี้นะครับ บอกไว้ก่อน ถ้าใครเน้นสว่างไปตัวนี้ ถ้าใครเน้นเต็มวงสวย แนะนำตัวนี้ มันเลนมันจะต่างกันเนี่ยนะ ดูดีๆ เห็นไหมครับ ถ้าเขาไม่มีให้ดูก็ลองเอาคลิปผมไปเทียบแสงดูนะครับ ว่ามัน แสงมันออกมาในลักษณะเหมือนกันไหม โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรนะครับตัวนี้ มาแชร์ประสบการณ์ครับผม